Legacy to Legend L2L ปั้นผู้นำรุ่นใหม่ให้พร้อมรับความท้าทายในอนาคต เมื่อธุรกิจครอบครัวกำลังเผชิญจุดเปลี่ยนใหญ่ แต่ในอีกมุมคือความท้าทายครั้งสำคัญ และบริษัทไทยกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดมหาชน มองเห็นจุดเชื่อมต่อนี้เช่นกัน อาสาเป็นผู้นำในการสร้างผู้นำรุ่นต่อไป ในโลกการค้าและเศรษฐกิจที่เต็มไปด้วยความพลิกผัน ความท้าทายสำคัญที่สุดของ Family Business คือการส่งต่อกิจการให้ราบรื่น เพื่อความสำเร็จที่ยั่งยืน
โลกหมุนเร็วมากๆ ดังนั้นแรงกดดันเหล่านั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นตัวผลักดันให้ก่อให้เกิดความคิดเริ่มใหม่ๆ เพราะว่าถ้าเราทำเนี่ยซ้ำเดิมเราก็ต้องไปแข่งขันในเรื่องราคา แต่เราต้องมีแนวคิดใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆ และวิธีการคิดและดำเนินธุรกิจแบบใหม่ๆ อันนั้นเนี่ยผมคิดว่าแรงกดดันจะมีส่วนช่วยให้เราเกิดความคิดเหล่านั้นขึ้นได้ครับหลักสูตรที่เราทำ Legacy to Legend เนี่ยเรามุ่งเน้นนะครับให้คนที่มาเข้าหลักสูตรเนี่ยเป็นคนที่อาจจะเรียกว่ามีอายุน้อยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะสานต่อธุรกิจครอบครัว ซึ่งพ่อแม่หรือปู่ย่าได้ทำไว้นะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญ แล้วผมก็เชื่อและเมื่อกี้ก็ได้คุยกับน้องๆในห้องนะครับว่า ศักยภาพของทุกคนในห้องมีมากมาย แล้วผมคิดว่าศักยภาพนั้นเนี่ยสามารถก่อให้เกิดผลทางธุรกิจได้อย่างแน่นอน ดังนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่า ผมคาดหวังนะครับว่าน้องๆที่เรียนในวันนี้นะครับในอีก 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยธุรกิจของเขาก็จะสามารถเติบโตได้ แล้วจะเฉพาะถ้าเขารวมธุรกิจหลายๆธุรกิจที่มี synergy เข้าด้วยกัน อันนี้จะเป็นผลลัพธ์อย่างที่ผมบอกครับ1 บวก 1 เท่ากับ 11 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กรุ่นใหม่ควรจะสามารถเอาประสบการณ์เหล่านั้นดึงออกมาใช้และพัฒนาให้เป็นธุรกิจใหม่ๆได้ ผมคิดว่ามีตัวอย่างอีกหลากหลายนะครับ ที่มีธุรกิจที่พ่อแม่สั่งสมมา เป็นธุรกิจเรียกว่า conventional นะครับ ตอนนี้นะลูกมาทำเนี่ยลูกก็แตกแนวนะทำเป็น specialize นะมีความหลากหลายนะครับเกิดขึ้นในธุรกิจนั้นๆ แน่นอนครับ เมื่อคนมีศักยภาพก็สามารถคิดและทำอะไรที่แตกต่าง และสามารถที่จะต่อยอดธุรกิจที่ตัวเองมีอยู่ ต่อยอด network ต่อยอดช่องทางทางการขายที่มีอยู่เนี่ยไปในธุรกิจอื่น ๆ ได้อีกมากมาย
งานวิจัยจาก HSBC ระบุว่า 78% ของเจ้าของธุรกิจครอบครัวทั่วโลก ต้องการส่งต่อกิจการให้รุ่นถัดไป โดยเฉพาะในเอเชีย ที่มีรูปแบบการบริหารและโครงสร้างครอบครัวซับซ้อนเป็นพิเศษ จึงเป็นที่มาของความร่วมมือระหว่างไทยกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดมหาชน กับมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือว่า ABAC เปิดตัวหลักสูตร Legacy to Legend L2L หลักสูตรระดับผู้นำที่ถูกออกแบบเพื่อเสริมทักษะการบริหารธุรกิจครอบครัวยุคใหม่ ด้วย 4 โมดูลเข้มข้น ที่ออกแบบมาเพื่อทายาทธุรกิจไทยโดยเฉพาะ ช่วยให้ทายาทธุรกิจได้เรียนรู้และผสมผสานระหว่างทฤษฎีและการลงมือทำจริง ครอบคลุมทุกมิติของธุรกิจครอบครัว ทั้งการวางแผนส่งต่อสินทรัพย์และอำนาจ ความเสี่ยงและการบริหารความมั่นคง การวางแผนภาษีและมรดก การสื่อสารในครอบครัว และการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเจเนอเรชัน พร้อมต่อยอดสู่การเป็นผู้นำที่ขับเคลื่อนธุรกิจครอบครัวให้เติบโตยั่งยืนในระยะยาว อีกทั้งยังช่วยสร้างคอมมูนิตี้ทายาทธุรกิจรุ่นใหม่ให้แข็งแกร่งที่สุดของประเทศ เพื่อส่งต่อความสำเร็จและความยั่งยืนของธุรกิจครอบครัวไทย แบบไร้รอยต่อ จึงเป็นที่มาของความร่วมมือระหว่างไทยกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดมหาชน กับมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือว่า ABAC ด้วยหลักสูตรที่เข้มข้นตลอด 5 เดือน ตั้งแต่ 18 พฤศจิกายน 2568 ถึง 31 มีนาคม 2569 ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์รวม 17 สัปดาห์ การอบรมรุ่นแรกของหลักสูตร L2L มีทายาทธุรกิจ 68 ครอบครัวจาก 10 อุตสาหกรรม โดย L2L จะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่สร้างแรงบันดาลใจและผู้นำรุ่นใหม่ของประเทศ หลักสูตรนี้ไม่ใช่แค่ห้องเรียน แต่เป็นคอมมูนิตี้ทรงพลังของเจ้าของกิจการ และทายาทธุรกิจไทย ที่พร้อมสนับสนุนกัน สร้างผลกระทบเชิงบวกต่อเศรษฐกิจไทย ไทยกรุ๊ปยังมองว่าผู้นำรุ่นใหม่ของประเทศ ไม่เพียงแต่บริหารธุรกิจได้อย่างมั่นคง แต่ยังสามารถสานต่ออาณาจักรครอบครัวได้อย่างยั่งยืน พร้อมสร้างเครือข่ายแห่งมิตรภาพ ความร่วมมือ และพลังแห่งการเรียนรู้ ที่จะขับเคลื่อนประเทศไทยให้ก้าวไปข้างหน้าได้อีกด้วย